สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อน้ำมนต์ในช่องคนตกปลาหาเห็ด ในบรรยากาศสวยๆเก้าโมงกว่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาพิกัดป่าบ้านสร้างหอมคือเก่าครับบ้านสร้างหอมตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม พอแต่แล้วเวียกพี่น้องก็เลยได้มาสวยแน่ครับมื้อนี้ มื้อนี้มาผู้เดียวเด้อครับแม่น้ำมนต์บ่ได้มานำครับมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นอยู่เลี้ยงลูกเพิ่นกับอยู่สองคนกับลูกเพิ่นอยู่บ้านครับ บ่มีผู้ใดเลี้ยงลูกให้ครับมื้อนี้ ก็เลยได้แวบมาผู้เดียวครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิได้สิหมานบ่มื้อนี้ป่าเป็นสีเงียบๆครับหรือเขาเจ้ากลับไปแล้วก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมเลาะเลี่ยมเห็ดครับมื้อนี้ไปครับปาดพอแล้วครับพี่น้อง อุ้ยมื้อนี้ดอกสีสดกว่าเมื่อวานอีกครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดอกสองดอกนี่ครับดอกเข้มเข้มพี่น้อง เมื่อวานรู้สึกว่าดินแห้งๆมื้อนี้คือซุ่มสงสัย ฝนตกมาอีกแล้วมั้งพี่น้องผมว่า เดี๋ยวลุ้นนำกันต่อครับว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ลุ้นนำพ่อน้ำมนต์ยาวๆเด้อครับผมเป็นกำลังใจพ่อน้ำมนต์ยาวๆครับ เสียงอาจสิเปลี่ยนๆไปเด้อครับเพราะว่าพ่อน้ำมนต์เป็นหวัดครับมื้อนี้ ไปครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับ อ่าตัวนี้ก็สีเข้มๆเลยครับพี่น้อง ดอกงามแห้งครับ นี่ครับผม โอ้ยขากันยังงามๆคือเก่าครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆครับ นี่อีกครับ เกือบบ่เห็นครับดอกนี้ นี่ใต้ใบตองครับผม ป้าดอกนี้ครับพี่น้อง ขึ้นลี่ดีแห้งครับ แต่ว่าดอกงามๆครับผม นี่ครับผม ครับถือว่ายังดอกงามอยู่ครับ น่าสิเต็มหมู่บ้านนะครับรุ่นนี้ ยังงามอยู่ครับผม หาเลาะเลี่ยมไปเรื่อยๆแล้วครับมื้อนี้ เพื่อได้จัก จักถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆอีกแล้วครับผม อ๋ออีกแล้วครับผม ดอกก็บ่ถึงกับงามดอกพี่น้อง แต่ว่าดอกยังสดอยู่ครับ เติมกันครับ เทื่อได้จักแกง พออีกแล้วครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับผม ว้าดสดๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ถือว่ายังงามอยู่ครับผม เห็ดเลาะเล็มมื้อนี้เลาะเล็มได้แบบ หายากเติบอยู่ครับพี่น้อง หรือเขาเจ้ามาไต่เอาแต่เมื่อคืนก็บ่รู้ครับ แต่ว่าพอน้ำมนต์เข้ามานี่คือเงียบเลยครับพี่น้อง คนก็บ่เห็นเห็ดก็บ่เห็นครับ ไปครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับ พ้ออีกสองดอกครับผม เอ้า ดอกนี้เปื่อยหรือจั่งใดเนาะนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง ได้อยู่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ขางามๆยาวๆเลยครับพี่น้อง ถือว่าดอกยังงามอยู่ครับ ยังสดครับผม นี่ครับ โอ้ ลีดีแฮงพี่น้อง โอ้ ขายางงามเลยครับผม อ่า ตัวนี้ลีดีแฮงพี่น้อง สีคือใบตองเลยครับ อืม ยังงามอยู่ครับผม ยังบ่เฒ่าครับพี่น้อง สียังสด ดอกก็ยังสดอยู่ครับ นี่อีกครับพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ขายาวแฮง ดอกยังงามๆเลยครับ เล็มไปเล็มมาพอน้ำมนต์สิได้ออหนึ่งเลยเด้อครับบัดนี้พี่น้อง หาเร็วบ่ได้อย่างที่ผมเคยเว้าในคลิปที่แล้วครับ เห็ดเผิ้งแดงนี่ถ้าหาฟ้าวๆนี่ ส่วนมากสิย่างผ่านย่างผ่านครับพี่น้อง เพราะว่ามันแดงคือจั่งใบตองนี่ครับผม ต้องค่อยๆหาไปครับ เดี๋ยวลุ้นกันอีกครับผม หาหมู่ หาเบิ่งหมู่เพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง พ้อหมู่เพิ่นแล้วครับผม อู้ ตัวนี้ดอกงามครับ นี่ครับ อ่า ตัวนี้แฮงอยู่เป็นคู่เลยครับพี่น้อง งามๆเลยครับผม พออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเกือบแนมบ่เห็นครับ อันที่ผมแนมเห็นเพราะว่านอนกิน เหลือครั้งเดียวเห็นอันเหลืองๆมันครับพี่น้องเพราะว่า อยู่ใต้เครือไม้ครับผม เกือบบ่เห็นครับ นี่อีกดอกนึงครับ อยู่ใกล้ๆกันกับดอกมังหันครับพี่น้องเอ้าคือบังแท้ งามๆเลยครับผม เพิ่นเกิดหกอยู่ครับพี่น้อง พอน้ำมนต์ต้องหมุนปลาโค้มดงเข้าไปเก็บพี่น้อง บางเทื่อก็ สิยื้อเอาครับเขาบ่ถึง เดี๋ยวลุ้นน้ำกันต่อครับผมเทื่อหมานอีกครับ นี่ครับพี่น้องป้าตัวนี้สีสดแห้งครับผม โอ้ยขา ขาอวบๆงามๆเลยครับพี่น้อง สีว่าเป็นดอกกุหลาบครับ สีงามแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับ พอแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้น้อยเลยครับตัวนี้ ปาด กำลังโผล่ขึ้นใหม่ครับผม พุ่นอีกดอกหนึงครับพี่น้อง พูนอยู่ใต้เงาไม้พุ่นครับ อย่างที่ผมได้บอกแล้วพี่น้อง บางบางดอกก็ได้หมุนเอาครับคือตัวนี้ก็หมุนเอาครับพี่น้อง อึ๊บ แต่ว่าดอกงามอยู่ครับ ดอกสดดีครับผม พออีกดอกหนึงครับพี่น้อง ตัวนี้ยังจุ่มๆเลยครับ ขายาวอาดลาด ดอกงามครับผม พี่น้องครับมาพอเฮ็ดแซ่บแล้วครับบัดนี้ โอ้ย นี่อีกดอกหนึงครับ เห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงมุมครับพี่น้อง หลังเพิ่นสิเป็นขั้น บางหม่องกับหลังเข้มๆครับออกสีดำๆเลยแหละครับพี่น้องท้องขาวๆแกงแซ่บแกงหวานครับเห็ดชนิดนี้ คือมีหน่อยเถอะครับพี่น้อง ปกติเพิ่นออกเป็นหมู่เป็นจุ่มนะครับ เดี๋ยวพ่อน้ำมนต์หาเบิ่งหมู่เพิ่นกันครับผมเพิ่นสิออกน้ำปลาซี่เด้อครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึงครับ โอ้ย เห็ดเผิงแดงว่าแนมยากแล้ว เจอเห็ดนี่เข้าไป แห้งแนมยากกว่าเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าดอกงามๆครับ นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้องโอ้ยเกือบบ่เห็น ขาขาวจูนพูนเลยครับผม ดอกงามงามพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นเริ่มออกน้ำก้นเห็ดเผิงแดงซี่ครับ ดอกนี่ ขึ้นน้ำเงาใหม่เลยครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ พอเห็ดเผิงแดงอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ยดอกนี่คืองามแท้ ปาด ขาอวบๆครับพี่น้อง ตอนนี้หา ทั้งเห็ดเผิงแดงทั้งเห็ดเผิงมุมหรือว่าเห็ดเผิงเขาปลาซี่นะครับพี่น้อง มืดตอนนี้ก็มืดครับ ฟ้าครึ้มคือฝนที่ตกนี่พี่น้อง บรรยากาศอึมครึมครับผมตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง ดอกสดสดสีสดสดเนี่ยเห็นแต่ไกลเลยครับ เห็นชัดแห้งครับดอกสดครับ มื่อนี้สีเพิ่นเข้มพี่น้อง นี่อีกครับผม ป๊าดดอกงามๆครับ ปุ่นอีกดอกนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเขาไปเก็บครับเพราะว่า มันต้องได้หมุนเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับผม แนมเห็นแต่ไกลอยู่ครับดอกเพิ่นสีสดครับสีแดงสด สีแดงเข้ม งามๆเลยครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้องเออตัวนี้แห้งสีสดกว่าหมู่ เอ้า หมานแล้วพี่น้อง เห็ดสองชนิดขึ้นในเงาไม้เดียวกันครับ นะครับผม สองชนิด ในต้นไม้ต้นเดียวครับพี่น้อง โอ้ฝนย่อยมากแล้วครับบานนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดปอกแปะปอกแปะแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเพิ่นแห้งเพิ่นตกแห้งผมจังสิใส่เสื้อกันฝนครับ นี่อีกครับผมโอ้ยตัวนี้ก็งามอยู่ครับพี่น้อง นั่นอีกดอกนึงครับ โอ้ยเหลือบตาไปเห็นพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆเหมือนกันครับผม อาดดอกนี่ก็สีสดแห้งครับพี่น้อง งามๆคือกันครับดอกนี้ หมานแล้วครับพี่น้องบานนี้ โอ้ย สองดอกครับผม นี่อีกครับพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ขั้นเพิ่นออกออกเป็นจุ่มเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ดอกกำลังกินเลยครับ ดอกซ้ำนี่ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นอีกครับผม นี่อีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆเลยครับผม นี่ครับ ขาวอวบๆเพื่อกันครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดก็เริ่มพอเรื่อยๆ แล้วก็ฝนก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เริ่ม เริ่มลงเม็ดแล้วครับ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กอยู่นี่ครับพี่น้อง ให้เพิ่นแห้งกว่านี้ ผมสิใส่ชุดกันฝนแหละพี่น้อง โอ้ย เกือบบ่เห็นครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นแดงๆน้อยเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเปิดใบไม้ให้เบิ่ง เอ้า นึกว่าสิได้ใส่เสื้อกันฝนแดดออกแล้วครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ข้างๆกันครับผม ป๊าด ดอกนี้งามๆเลยครับพี่น้อง อู้ย ดอกงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ ป๊าด เบิ่งดอกนี้ครับ ดอกงามๆครับอวบๆครับผม นี่ครับพี่น้อง เพิ่งเขาครับพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับเป็นคู่เลยครับบัด ฟ้าก็เริ่มฮ้องฝนก็ตกแล้วเด้อครับพี่น้องทั้งฟ้าฮ้องทั้งฝนตกครับ เดี๋ยวพ่อน้ำมนต์ หาเบิ่งหมู่มันอีกก่อนครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสองดอกนี่ งามๆเลยครับนี่อีกครับ เห็ดชนิดนี้แฮ่งหาเร็วบ่ได้เด้อครับพี่น้อง หาฟ้าวๆบ่ได้ครับแนมยากแรงครับผม นี่ครับพี่น้อง อุ้ย คู่นี่ก็งามครับผม นี่ครับ ขาวอวบๆขาวๆเลยครับผม นี่ครับสองดอกครับ ป๊าดดอกนี้ครับพี่น้อง ดอกใหญ่แรงครับพี่น้องขาก็ใหญ่ สุดยอดเลยครับสมบูรณ์แรงครับดอกนี้ นี่ครับพี่น้องเอ้าดอกนี้อิหยังเห็ดเพิ่นหักน้อ หักดอกหนึ่งครับอีกดอกหนึ่งยังโอเคอยู่ครับ นี่ครับผม นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามอยู่ครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผม แนมยากกว่าเห็ดเผิ้งแดงอีกครับ อ๋อมีดอกน้อยเพิ่นอยู่เดี๋ยวโปกไว้ก่อนครับพี่น้อง ป๊าดเบิ่งสองดอกนี่ครับพี่น้อง โอ้ยสมบูรณ์แรงครับ ดอกงามๆครับผม อวบๆเลยครับพี่น้องดอกสมบูรณ์แรงครับสองดอกนี่ นี่ครับพี่น้องเห็ดเผิ้งแดงครับ เกิดในฮ่มเดียวกันครับพี่น้อง ป๊าดเห็ดเผิ้งแดงก็บ่แม่นของเล่นเด้อพี่น้องงามคือกันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม นี่อีกสองดอกครับพี่น้อง อุ้ย สะออนดอกเห็ดอีหลีครับ ดอกงามดอกอวบครับผม ฟ้าก็ฮ้องแล้วครับพี่น้องฝนก็เริ่มสิมาแล้วครับบ่รู้ว่าสิถ่ายทำได้อีกเหิงส่ำใดครับพี่น้อง เอาส่ำที่ถ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะฝนก็สิมาแล้วครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกจักคราวครับผม เสียดายแม่น้ำมนต์เพิ่นบ่ได้มานำครับมื้อนี้คันซั้นตื่นเต้นกรี๊ดกร๊าดทั่วป่าแท้พี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกจักคราวก่อนครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องหาโง่โค้งออกไปหารถมอไซค์พุ่นล่ะครับหาทางเมือบ้านครับบัด เพราะว่า ลมมาแล้วครับฝนบ่ค่อยย้านหรอกครับย้านลม ย้านกิ่งไม้ง่าไม้หล่นครับพี่น้อง ไปครับไปพ้อกันอยู่รถพุ่นล่ะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้พ่อน้ำมนต์นี่ได้บ่ ได้เห็ดหยังแหน่หมานเห็ดหยังแหน่ครับเข้าป่าก็ เก้าโมงครับพี่น้องตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าครับใช้เวลาบ่โดนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับผม เห็ดที่ได้มื้อนี้ก็เป็น เห็ดเผิ้งแดงซี่ เห็ดเผิ้งเขาป่าซี่ครับ เห็ดเผิ้งเขาหรือว่าเห็ดเผิ้งมุม แล้วแต่ผู้เอิ้นครับพี่น้อง ก็อยากหาต่ออยู่ครับแต่ว่า ฟ้าก็ฮ้องลมก็แรง ฝนก็ลงเม็ดครับผม บ่เสี่ยงกับธรรมชาติดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ หาเท่าที่หาได้ครับผม หา พอได้แกงพอได้กินครับ ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ใช้เวลาบ่โดนครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับบ้านนี้ก็สิได้โง่โค้งลงไปบ้านแล้วครับเพราะว่า ฝนฟ้าบ่เป็นใจครับพี่น้อง ย้านบ่แม่นหยังดอกย้านง่าไม้ง่าหยังหล่นครับพี่น้องเรื่องฝนนี่พ่อน้ำมนต์เอาเสื้อกันฝนมาอยู่ครับแต่ว่าย้านลม จะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำเด้อครับเป็นกำลังใจให้พ่อน้ำมนต์แม่น้ำมนต์แหน่ครับพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อครับโชคๆมั่นๆอย่าเจ็บอย่าไข้ครับผมสำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ